الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا نحمد الله الذي فرض على المؤمنين حج البيت من استطاع إليه سبيلا والذي فضل هذا الشهر بعيد الأضحى فضلا حسنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي وفق الحجاج وهداهم إلى زيارة البيت الحرام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأعظم. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأكرمين أما بعد فيا أيها المؤمنين اتقوا الله لعلكم تفلحون. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเป็นการตักเตือนตัวของผมเองเป็นการตักเตือนตัวของพี่น้องในคุตบะห์อีดิลอัฎฮาวันนี้นะครับ ว่าพึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเถิด นะครับเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือเสบียง นะครับและเป็นเสบียงที่สำคัญที่สุด นะครับที่จะนำเราไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในฐานะผู้ที่ประสบความสำเร็จในฐานะผู้ที่ได้รับชัยชนะ วันนี้ในฐานะมุมิน ในฐานะมุสลิมคนหนึ่งสิ่งที่เราปรารถนา นะครับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด นั่นก็คือความสำเร็จนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความสำเร็จในฐานะมุมินผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะมีอะไรมากไปกว่า การที่เราประสบความสำเร็จด้วยกับการพิชิต สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ด้วยกับการตออาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้ว สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเราได้เตือนเราได้ให้เราเตรียมตัว ก็คือพวกท่านทั้งหลายจงเตรียมเสบียงเถิดฟาตะซาวะดูที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเอาไว้ได้ทรงตรัสเอาไว้ ฟาตะซาวะดูพวกท่านทั้งหลายจงเตรียมเสบียงเถิด ฟาอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาและเสบียงที่สำคัญที่สุดเสบียงที่ดีที่สุดนั่นก็คือตักวา ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอะไรล่ะครับ เพราะอะไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราเตรียมเสบียงในเรื่องราวของการตักวา เพราะชีวิตของมุสลิมชีวิตของมุมินคนหนึ่งสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่เราเรียนฟัรดุอีนก็คือความเชื่อของเราที่มีต่อบทบัญญัติของศาสนาว่าด้วยเรื่องของวันกิยามะห์ว่าจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยา เพราะสภาพของมุมินสภาพของมุสลิม หลังจากที่เขาจบชีวิตไปแล้วในโลกดุนยานี้มีแค่เพียงสองสภาพด้วยกัน สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเรา อุอิดดัตลิลมุตตะกีนกับอุอิดดัตลิลกาฟิรีน สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้กับคนมุตตะกีน คนมุสลิม คนที่มีอีมานคนที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้สำหรับคนที่ เป็นมุตตะกีนอุอิดดัตลิลกาฟิรีนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมเอาไว้ สำหรับคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือคนกาฟิรีนด้วยกับการลงโทษในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลอียาซุบิลลาห์ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด เมื่อเราถามคำถามตัวของเราเองนะวันนี้ ถามว่าวันนี้เราขาดอะไรนะครับ เราขาดอะไร วันนี้เราได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้รับเนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย การใช้ชีวิต วิถีชีวิต ริซกีที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลมหายใจที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยบรรดาญาติพี่น้องของเรา การได้มีโอกาสอยู่กับคนที่เรารักการมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวของเรามุมมองที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมองต่อการใช้ชีวิตในดุนยาคืออะไร วันนี้แน่นอนเหลือเกินเราอาจจะได้รับริซกีที่น้อยกว่าคนอื่น วันนี้เราอาจจะมีโรคประจำตัว วันนี้เราอาจจะมีชีวิตที่ยากลำบากกว่าคนอื่นเมื่อเราเทียบชีวิตการใช้ชีวิตในดุนยาของเรากับคนที่มีสถานะที่ดีกว่าเราเหนือกว่าเรา แต่มุมมองที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราในเรื่องของมุมมองในการที่จะมองผู้คนนี่ให้มองคนที่ต่ำกว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตในดุนยา ให้มองคนที่เหนือกว่าในเรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถามว่าวันนี้เราไม่ได้ขาดอะไรเลย พี่น้องลองเรียกมุมมองที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมองในการใช้ชีวิตของมนุษย์ในดุนยาคืออะไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ ในหะดีษบทหนึ่ง มันอัศบะฮะมินกุมอามีนันฟีซิรบิฮิ มุอาฟันฟีญะซะดิฮิ อินดะฮูกูตุยอมิฮิ ฟะกะอันนะมาฮีซัตละฮุดดุนยา สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกท่านนบีมุฮัมมัดได้บอกว่าใครก็ตามที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้ามีสามประการเนี่ย เท่ากับว่าเขาครอบครองโลกดุนยาทั้งใบนี้ ใครก็ตามที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้ามันอัศบะฮะมินกุม ใครก็ตามที่ตื่นขึ้นมาในยามเช้าและมีสามประการเนี่ย ราวกับว่าเขาเนี่ยครอบครองโลกดุนยาทั้งใบนี้สามประการนี้คืออะไรครับ อามีนันฟีซิรบิฮิตื่นขึ้นมาในตอนเช้าได้รับความปลอดภัย มุอาฟันฟีญะซะดิฮิตื่นขึ้นมาในตอนเช้าสุขภาพร่างกายของเขาแข็งแรง อินดะฮูกูตุยอมิฮิตื่นขึ้นมาในยามเช้าเขามีอาหารการกินที่เพียงพอสำหรับวันนั้น ใครก็ตามที่มีสามประการนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าราวกับว่าเขาครอบครองโลกดุนยานี้ทั้งใบเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เพียงแค่พูด แต่ท่านนบีมุฮัมมัดมีวิถีชีวิตที่ยืนยันถึงการใช้ชีวิตด้วยกับคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองอาหารการกินที่เพียงพอในแต่ละวัน ตื่นขึ้นมาในยามเช้าโดยที่ไม่เป็นโรคประจำตัวที่รุนแรง ตื่นขึ้นมาจะได้รับความปลอดภัยเมื่อเราแลพี่น้องของเราอีกซีกโลกหนึ่งจะได้รับการตอบจะได้รับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอยู่ในสภาพที่รุนแรงมา พี่น้องของเราอีกซีกโลกหนึ่งได้รับความขาดแคลนในเรื่องของอาหารการกินที่ยากลำบาก พี่น้องของเราอีกซีกโลกหนึ่งอยู่ในสภาพของความหวาดกลัวที่ไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่น้องของเราในฟิลิสตีนพี่น้องครับ ได้รับความยากลำบากในการใช้ชีวิตของเขา แม่คนหนึ่งซึ่งเป็นหมอ ซึ่งเป็นแพทย์หญิง มีลูก10 คน แต่ในรุ่งเช้าวันรุ่งขึ้นได้มีขีปนาวุธจากศัตรูของอิสลามข้ามหัวมาและทำให้ลูกของเขา9 คนเสียชีวิตทันที ไหนแหละครับความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องของเราที่อยู่ด้วยความหวาดกลัวแต่เราอยู่ด้วยความสุขสบายณวันนี้เมื่อเทียบกับพี่น้องของเรา ลูกที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ พ่อแม่ที่ต้องสูญเสียลูก สามีที่ต้องสูญเสียภรรยา ภรรยาที่ต้องสูญเสียผู้นำครอบครัว บ้านเรือนที่ถูกทำลายการใช้ชีวิตภายใต้ซากปรักหักพังพี่น้องของเราใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากแต่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างถึงสภาพของคนที่สามารถที่จะครอบครองโลกดุนยานี้ทั้งใบเนี่ยคือสภาพที่ง่ายหรอก ตื่นขึ้นมาในยามเช้าเนี่ยได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราถามว่าวันนี้เนี่ยสภาพนี้เนี่ยได้รับความปลอดภัยทางชีวิตและทรัพย์สินคือสภาพของพวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะวันนี้ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย อาหารการกินไม่ใช่แค่เพียงพอในวันหนึ่งไม่ใช่แต่พอจนกระทั่งถึงเดือนหนึ่งปีหนึ่งกับสิ่งที่เราเก็บไว้เพื่อที่จะกิน เมื่อนึกถึงความยากลำบากของพี่น้องของเรา ทำไมที่สภาพของมุสลิมณวันนี้ถึงอ่อนแอแล้ว ทำไมสภาพของมุสลิมณวันนี้ถึงอยู่ในสภาพที่ตกต่ำเพราะอะไร มันเป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ก่อนหน้านั้นแหละ แน่นอนเหลือเกินว่าประชาชาติในยุคหลังจะประสบกับความอ่อนแอ จะถูกรุมกินโต๊ะ จะถูกรุมประณามคือคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งว่าบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยถามท่านนบีมุฮัมมัดว่าเพราะวันนั้นพวกเรามีจำนวนน้อยกันนั้นหรือท่านรอซูลุลลอฮ์ เรามีจำนวนน้อยกันนั้นหรือ ท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าเปล่าเลย ในวันนั้นพวกท่านมีจำนวนมาก วันนี้เราภูมิใจกับจำนวนตัวเลขของมุสลิมประชากรมุสลิมในโลกนี้ 2,000 ล้านคน เกือบจะมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกจำนวนประชากรมุสลิมเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ ภูมิใจกับจำนวนตัวเลขของมุสลิม แต่สภาพที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้พูดเอาไว้คือสภาพของความต่ำต้อย สภาพของมุสลิมที่ถูกรุมกินโต๊ะเพราะอะไรล่ะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ฮุบบุดดุนยา วะกะรอฮียะตุลเมาต์ เพราะพวกเรารักดุนยาและเกลียดกลัวความตายทั้งที่มุสลิมในยุคอดีตความเข้มแข็งของพวกเขาที่พวกเขามีจำนวนน้อยแต่พวกเขาสามารถที่จะพิชิตดินแดนมากมายให้กับมุสลิม เพราะอะไรครับ เพราะความแตกต่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้บอกแล้วแหละฮุบบุลเมาต์วะกะรอฮียะตุดดุนยา เพราะพวกเขารักความตายและรังเกียจที่จะใช้ชีวิตในดุนยาในสภาพที่ พวกเขาเนี่ย ปนเปื้อกับความสุขให้กับตัวเอง ถ้าหากว่าเราจะยกตัวอย่างถึงบรรดาบรรพชนในยุคอดีตที่ผ่านมาถึงความเข้มแข็งของพวกเขาแล้วนะ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด พี่น้องครับ มุสลิมในอดีต ที่มีความเข้มแข็งเพราะอะไรนะ เพราะพวกเขาจริงจังกับเรื่องเล่าของศาสนา เพราะพวกเขาเอาใจใส่กับเรื่องเล่าของศาสนาเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากของศัตรูอิสลามด้วยซ้ำไปเพื่อเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างถึงคำพูดของศัตรูอิสลาม ที่บอกถึงวิถีชีวิตของมุสลิมในยุคอดีตที่ผ่านมาที่เขาใช้ชีวิตอย่างไร มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุต้องการที่จะแผ่ขยายดินแดนของมุสลิม ไปยังโรมัน ซึ่งโรมันที่อยู่ในขณะนั้นเนี่ยนะครับท่านอุสมานเนี่ยสั่งให้แม่ทัพคนหนึ่งชื่อว่าอัมรอิบนุลอาสนะครับไปพิชิตกรุงโรมันและการพิชิตครั้งนี้เนี่ยจะต้องผ่านดินแดนของอียิปต์ภายใต้การปกครองของกษัตริย์โมกอกีส อัมรอิบนุลอาสได้พากองทัพและกรุงโรมันเนี่ยได้ทำลายสะพานเพื่อที่จะฉายข้ามไปยังกรุงโรมัน ทำให้ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจบชีวิตในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ท่านอัมรอิบนุลอาสได้เขียนจดหมายไปหาคอลิฟะห์อุมัรที่อยู่ที่นครมาดีนะห์ว่าให้ส่งจำนวนไพร่พลของมุสลิมมาเสริมทัพ ที่อียิปต์ ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบก็ได้ส่งกองทัพของมุสลิมจำนวน 4,000 คน ให้กับท่านอัมรอิบนุลอาส เพื่อที่ผมจะบอกว่าทำไมที่มุสลิมในยุคอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขามีความเข้มแข็ง จากปากของศัตรูมุสลิม ท่านอุมัรได้ส่งกองทัพไป4,000 คนและทุก 1,000 คนเนี่ยจะส่งแม่ทัพมา1 คน มีแม่ทัพ4 คนที่ท่านอุมัรส่งมาคืออุบาดะห์อิบนุซอมิต คือซุบัยรบินอาวาม คือมิกดาดบินอัลอัสวัดคือมัสลามะคือ4 คนที่เป็นแม่ทัพที่ท่านอุมัรได้ส่งมา เมื่อถึงไปยังกรุง อียิปต์ มุกอกีสเห็นกองทัพของมุสลิม4,000 คนเนี่ยกลัวมา ก็เลยส่งให้ทหารสอดแนมเนี่ยมาสอดแนมเลยว่ากองทัพของมุสลิมเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร ทหารสอดแนมก็เลยมาสอดแนมวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของมุสลิมแล้วก็กลับไปบอกกับกษัตริย์มุกอกีสว่ากองทัพของมุสลิมพวกเขามีชีวิตหนึ่ง พวกเขาปรารถนาที่จะตาย พวกเขาเมื่อได้ยินเสียงอาซานพวกเขาจะไปเร่งรีบไปสู่การละหมาดทันที พวกเขาจะลุกขึ้นมาในยามค่ำคืนเพื่อที่จะวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยเราไม่รู้ว่าในหมู่พวกเขาเนี่ยใครคือผู้นำ ใครคือผู้ตาม นั่นคือคุณลักษณะของมุสลิมในยุคอดีตที่ผ่านมาที่เขามีความยิ่งใหญ่ที่เขามีความเข้มแข็ง จนกระทั่งว่ากษัตริย์มุเกากีสได้พูด กับบุคคล ที่เป็นทหารสอดแนมนี่ว่าคนที่มีคุณลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะเลื่อนภูเขาลูกหนึ่งต้องการที่จะเลื่อนภูเขาลูกหนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้นั่นคือความเข้มแข็งนั่นคือความยิ่งใหญ่ของมุสลิมในยุคอดีตที่ผ่านมา อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด พี่น้องผู้ร่วมอีดิลอัฎฮาที่รักทั้งหลายครับ ช่วงของวันอีดิลอัฎฮา มีบทบัญญัติที่ให้เราปฏิบัติให้เราทำ มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการเสียสละทรัพย์สินของเราส่วนหนึ่งในเรื่องของการพลี สัตว์กุรบาน ลยนาลัลลอฮะลูฮูมุฮาวะลาดิมาอุฮา วะลากินยะนาลูฮุตตักวามินกุม สัตว์ที่เราพลีที่เราเอาเงินของเราส่วนหนึ่งซื้อขึ้นมาเพื่อที่จะทำกุรบาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าเลือดและเนื้อของมันเนี่ยไม่ถึงไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างใด แต่สิ่งที่ถึงไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ อัตตักวาความยำเกรงที่มีอยู่ในหัวใจของเราต่างหากจะถึงไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนที่เราเชือดเอามีดตั้งไว้ที่คอแล้วเลือดมันหยดลงมาไม่ทันได้ถึงพื้นเลือดอันนี้เนี่ยขึ้นไปอยู่ในจุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมเอาไว้เลย มันจะเป็นสักขีพยานให้กับเราในเรื่องของการตออะห์ในเรื่องของการเชื่อฟังของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลยานาลัลลอฮะลุฮูมุฮา วะลาดิมาอุฮาวะลากินยานาลุฮุตตักวามินกุม ความยำเกรงที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอุตส่าห์ร่วมเงิน ตั้งแต่ระยะที่แล้ว จนกระทั่งถึงระยะนี้ เพื่อที่จะนำเงินส่วนหนึ่งของเราเนี่ยแสดงความจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับจงดีใจเถิด ว่าการกระทำของเราณวันนี้มันจะเป็นสักขีพยานให้กับเราวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอะไรล่ะครับที่มีองค์กรมากมายที่พยายามที่จะนำสัตว์ เชือดกุรบานเนี่ยมายังพื้นที่ต่างๆเพราะอะไรล่ะครับเพราะอีมานที่มีอยู่ในหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นเพราะเขารู้ถึงคุณค่าเส้นขนแต่ละเส้นของสัตว์ที่ถูกเชือดจะได้รับการบันทึกผลบุญหนึ่งความดีและถามว่าตัวหนึ่งเนี่ยมีขนเท่าไร ในจำนวนสัตว์ที่เราทำกุรบาน ผลบุญอันมากมาย ผลบุญที่เราจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ดีใจเหลือเกินที่พวกเรามีความกระตือรือร้นในการที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการนี้ บุคคลแรกๆที่ได้มีการเรียกร้องเชิญชวนให้เรื่องของการทำกุรบานเนี่ยพวกเรารู้ดีว่าเป็นใครที่มารณรงค์ในเรื่องของการทำกุรบานจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเฉพาะในหมู่บ้านของเรามากกว่า40ตัว คนที่รณรงค์เนี่ยจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้รับการบันทึกผลบุญในขณะที่นอนอยู่ในกุโบร์เพื่อเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้อะไรบ้างที่เราได้ทำเพื่อที่จะให้ผลบุญเนี่ยมันต่อเนื่องไปยังเราในขณะที่เรานอนอยู่ในกุโบร์ การร่วมกันในเรื่องของการทำความดี การหักห้ามกันในเรื่องของการทำความชั่วเนี่ยเป็นหน้าที่ของมุสลิมผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคุตบะห์วันนี้คงจะใช้เวลากับพี่น้องเนี่ยไม่นานนะครับเนื่องจากว่ามีภารกิจที่จะต้องต่อเนื่องนะครับทั้งวันนี้วันพรุ่งนี้มาเรื่องนี้นะครับที่จะต้องสานต่อให้เสร็จในเรื่องราวของกุรบานเลยนะครับ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ วัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอ วะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตันวะอาซีลา ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร วะลิลลาฮิลฮัมด อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอันอะมะอะลัยนาบินิอ์มะติลอีมานวัลอิสลาม ฟีฮาซา